ดาบอมออนแอร์ช่องของกล่องเล็กๆ วันนี้เราจะพามาดู family ของดังเต้ดาบอมดูนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำนะครับ มาเล่นน้ำกันกับ พ่อน้องชายแล้วก็หลานนะครับ หลานสาว ซึ่งผมไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ ผมอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง มาเยี่ยมพ่อกับน้องครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่บันทึกไว้ก่อนจะมีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้พอมีโควิดก็เลยไม่มีโอกาสได้มาสนุกสนานแบบนี้นะครับ ทุกคนต่างก็ใส่แมสกันหมดนะครับ โลกเปลี่ยนไปเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาโรคแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองและคนในครอบครัวให้ดีด้วยนะครับ ออกกำลังกายกันเยอะๆครับ
Three, two, one.
สวัสดีครับ อันนี้ผมดังเต้นะครับ dungtedabomb ดังเต้ ฤวรัฐ อินทรครรชิตนะครับ จะมาแนะนำหลานสาวให้รู้จักนะครับ แนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเด็กหญิงนกิตา อินทรครรชิต ชื่อเล่นชื่อว่าตังเม อายุเก้ากำลังจะสิบ
ตังเมครับ กับลุงดังเต้
On the grass, listen to our favorite song. When you say you look a mess, I whisper underneath my breath. You heard it, loving you perfect.
เอาจบประโยคสุดท้าย ฮ่า
Perfect.
เอาลงลงเลยลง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 ไปจบ
อืม
เออเย่ แล้ว หากท่านชอบช่วยกดถูกใจกดติดตาม Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ดาบอมออนแอร์ ช่องของกล่องเล็ก
กับวรรณกรรมเรื่องแรกที่ดัดแปลงมาจากบทภาพยนตร์ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก ดังเต้ ฤวรัฐ อินทรครรชิต หรือที่หน้าเพจดังเต้ทีมดาบอมมิวสิก นฤมาน
มนุษย์ทุกคนย่อมมีบางสิ่งที่คุ้มครองไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดา หรือว่าปีศาจก็ตาม